โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์รูปภาพใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่โพสต์รูปภาพไปแล้วนะครับเรามียอดไลค์น้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดไลค์ก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วยืนยันรหัสผ่านนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้นะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่ม ยอดไลค์นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกมาที่ถูกใจตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวนี้เลยนะครับก็จะมีสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับจะมีประกันนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของโพสนะครับโดยการกดที่แชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยหรือว่าค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราเริ่มการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยนะครับว่าลิงก์โพสถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับอะไรเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรไม่รู้ที่การเติมเงินกันเลยก็ให้ผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำที่1 บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่2จะเป็นช่องทางอั่งเปาวอลเล็ตนะครับ ช่องทางที่3นะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่4จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ และในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะทดลองใช้งานก่อนที่จะเติมเงินกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูรับของขวัญตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีของขวัญให้เรารับฟรีเลยนะครับก็จะเป็นของ TikTok นะครับจะมีเป็นยอดวิวนะครับยอดไลค์แล้วก็ยอดติดตามนะครับคุณผู้ชมก็แค่ใส่ลิงก์ของตัวเองลงไปนะครับแล้วก็ใส่จำนวนไปนะครับแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะครับ ก็รับได้ฟรีๆนะครับทุกๆ6ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตัวแอปยอดไลค์นะครับอยู่ที่97ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดไลค์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ โดยแอปยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง264ไลค์กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมียอดขึ้นเกินมาด้วยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมมาเราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักเลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักเลยเข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็แยกตาค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมีนะครับ2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมีกันได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข้อมูลเนี่ยมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ